สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100%เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer มียาป่ะครับ มีไหมมีไหม
อ่านเอา
นี่เอานี่ก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ ไม่เป็นไรครับ พี่ไวกว่าโทษทีน้อง เขายังไม่หมดเหรอ คนยังไม่หมดเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้วิ่ง
โอเค
วิ่งมาจากข้างล่าง
แป๊บหนึ่งครับ น่าจะคนไหมครับเมื่อกี้หรือบอทครับ
บอทครับน่าจะบอท
เราไปหน้าดีกว่า ลายเครื่องบินมันลงล่าง วงหน้าจบฝั่งซ้ายครับ ฝั่งบนเขา
ไม่มีสโคป มีจอด
เอาสี่ผมมาใช้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีเราค่อยเอามาคืน
เป็น ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ บนหัวผมมีคนครับ อย่ากระโดดมาอย่างนี้พี่ไม่ชอบ หมอบแล้วมั้งไม่มีเพื่อนแล้วมั้ง ฮัลโหล What's up man มีเพื่อนไหมครับ Hi bro ไม่ตอบไม่ตอบ
ไปสวรรค์
โอเค ดูแลอยู่ไหนเพื่อน โดนนั้นหนึ่ง ตรงนี้
Watch out!
น็อก
Marked a location.
ตรงนี้น็อกตกใกล้เรานะเอาใกล้เราก่อน เฮ้ย
Watch out!
บ้านเล็ก
อยู่ข้างในเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มันอยู่ข้างในกระต๊อบเลยใช่ไหมหรือว่าอยู่ตรงหิน
ใช่ครับใช่ครับน่าจะสองตัวด้วย
โอเครู้เรื่องจัดให้ น็อกหนึ่ง
อ๋อ
ชาร์จเลยครับเข้าขวาเลยตายแล้วใช่ปะ
ครับ หมดหมดครับ
โอเคสวยครับ เก็บของเลยฮะ เฮ้ย เสียงใครวะ บอท ไปครับเดินต่อครับเราจะบุกแบบไม่หยุดยั้ง
ไปแล้วผ้า ไปตอนนั้นได้กินไก่อยู่ หอมกรุบ
อะไรนะฮะ
กินไก่ตาแรกหอมกรุบเลย
<laughs>
หลังมี
เราต้องไปจองที่ก่อน วงน่าจะไปม้าผมอะ ได้ยินแล้วคนอยู่แถวๆเนี้ยมาร์กเหลือง อยู่ข้างล่างครับ โอ้โหจะมองไงให้เห็นวะเนี่ยขาวจั๊วเลย
นี่ก็ไม่เห็นครับ
เมื่อกี้เขายิงครับทางแถวมาร์คผมอะมีคนยิง
ใช่ครับ โหแล้วฝนที่บ้านตกด้วย เอาละ
เฮ้ย ข้างผมมีคน กำลังจะขึ้นเขามา ผมดักเล่นได้นะ
เบอร์สี่ไปอยู่ ซ้ายก็ได้มั้ง
เฮ้ยไม่ได้ละไม่เห็น
โอ้
เฮ้ยแต่มันไม่ซ้ำผมอะมันช่วยผมได้นะมันไม่ซ้ำผม ต้องมาเลยครับด่วนเลยเอ้ยมาตกเขาตายมาตกเขาตายกรรมตามสนอง มันตกเขาตายมันตกเขาตาย
Marked a location.
มันตกเขาตายไปแล้ว
ใครไม่ได้ชุบ มากับผมคนหนึ่งได้ไหม มาวง กับผมคนหนึ่ง
ไปฆ่ามันก่อนเพื่อน ฆ่ามันก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งขึ้นเราวิ่งทัน มันตกเขาตายไปแล้ว เฮ้ย เอ้ามันรอดได้ไงวะ เฮ้ยมันรู้หมดเลยอะฮัลโหลตัวเนี้ย
โจ๊กเกอร์เหรอ
โอเค
ทันไหมเนี่ย
รู้หมดเลยอะ
Help!
นั่นน่ะ เย็ดเคคิวเดส8เกินไปป่ะเนี่ยตัวเนี้ยขอดูหน่อยดิ มันรู้หมดเลยว่าใครอยู่ตรงไหนนะ ว่าไป
เกินไปมาก
โห16 คิวเย็ดลูก
ๆเกินไปมาก
ขอชมขอชม ว่าไป เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้ยอุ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 ้ยรู้หมดเลยอยู่ไหนรู้หมดเลยหันซ้ายหันซ้ายละชัดเจนเอาไป1แบนในสัตว์ ชัดเจนชัดเจนเลย ชัดไหมคนดูชัดปะตัวนี้ชัดปะ อ่ะรู้ละรู้ละความอยู่อย่างงี้รู้ละรู้ละรู้ละพีไฟรอ เอาดู โอ้โห
กันไป
อันเนาะ รู้หมดเลยสเปรย์ M7 มาจากเขายิงมาคนข้างล่างเยลูคูณ2ด้วย เกินไป ตายไซโปไอโปตาย อุ้ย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  อุ้ย โดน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  โดนโดน โอ้โหยังชุบได้อีกเหรอวะ เกินไป เอาละครับผม จังหวะนี้ครับ นอนต่อครับผมง่วงครับง่วง หันหาคนครับ เรียบร้อยโดนอีกรอบโดนอีกรอบไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกสวยสวย สวย จัดไป ดูว่า อะไรมั่งอ่ะ จัดไป เอาไปหนึ่งแบน <laughs> เห็นอะไรนี่ไหมครับคุณผู้ชมกระทะแบนนะฮะถ้าเกิดว่าเราแจ้งแบนใครไปนะครับแล้วคนนั้นใช้โปรจริงๆนะครับเราก็จะได้ไอ้รูปโปรไฟล์กระทะแบนอันนี้มานะครับผมซึ่งคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปที่อัดไว้เมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะครับประมาณ 2-3 วันประมาณนี้นะผมก็จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคนที่โดนแบนนะครับจะเป็นชื่อเดียวกับคนในคลิปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะฮะไอ้โจ๊กเกอร์ชัดเจนเลยกูว่าทำไมมึงรู้ดีจังเลยกูสาจะแอบเข้าไปยิงหลังเนียนๆมันหันมายิงกูซะงั้นเพื่อนกูจะมาช่วยมึงก็ยิงดักรอแล้วแบบช็อตไฮไลท์สุดๆเลยนะมึงใช้ M7 ยิงทะลุแบบทะลุอะไรก็ไม่รู้ขนาดผมซูมเข้าไปดูแล้วอะผมยังไม่เห็นว่าเป็นคนเลยผมเห็นใบไม้แบบว่าเขียวๆเลยแม่งยิงทะลุไปเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แต่มึงก็โดนคนยิงตายแถมโง่ตกเขาอีก เรียบร้อยโดนอีกรอบโดนอีกรอบไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกสวยต้องมาเลยครับด่วนเลยเอ้ยมาตกเขาตายมาตกเขาตายมึงอย่าใช้เลยโปรมึงเชื่อกูเหอะเอาจริงๆอ่ะเกมมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรมากมายเลยมันจะทำให้คนอื่นเขาเซ็งไปด้วยอ่ะคนอื่นเขาตั้งใจใช้ฝีมือเล่นแต่มึงกลับใช้โปรแกรมช่วยอ่ะขนาดกูเล่นไม่เก่งกูยังไม่เคยคิดจะใช้โปรเลยนะเว้ยเพราะอะไรงั้นเหรอ เพราะผมไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนโปรเนี่ย ล้อเล่นไม่เคยคิดจะใช้จริงๆครับโอเคฮะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าคนนี้ใช้โปรจริงๆนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยไปแจ้งแบนใครนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมแจ้งไม่เป็นครับเนี่ยคนเนี้ยคนแรกที่ผมแจ้งเลยนะครับแล้วก็แจ็คพอตเลยนะครับแจ็คพอตแตกน่าสงสารเขาจริงๆเลยนะฮะดูจากทรงเขาน่าจะสมัครมาหลาย ID แล้วอะ rank Silver เองอะแต่ QDS ยังสูงเลยโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุกรู